นิสัยที่เราต้องเปลี่ยนทำไมบางครั้ง นิสัยของเรามันไม่ดีหรือว่ามันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ แต่หากคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ถ้าทั้งชีวิตที่ผ่านมาของเรามันไม่เคยประสบความสำเร็จได้ดั่งใจที่เราหวังเลย คุณก็ลองเปลี่ยนเป็นห้านิสัยข้อนี้ดูสิ เผื่อว่าวันข้างหน้าคุณอาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้อย่างยอดเยี่ยมคนหนึ่งเลยทีเดียว อยากสำเร็จควรมี ห้า นิสัยนี้ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ Podcast บอสอรมันนี่โค้ช Podcast ที่จะพาคุณเติบโตทั้งพลังความคิดและเงินในกระเป๋าของคุณ ข้อแรกเลย นิสัยที่ควรจะฝึกนั่นก็คือการที่เราต้องมีอารมณ์ที่ดีและมีพลังงานที่สูงอยู่ตลอดเวลา หรือที่คุณได้ยินคนสำเร็จหรือคนที่เขาเป็นโค้ชครูของคุณจะบอกคุณอยู่เสมอว่าการสร้าง energy ที่สูงอยู่ตลอดเวลา หรือพลังงานที่เป็นพลังงานบวก พลังงานของพลังที่มีความกระตือรือร้น พลังงานของพลังที่มันจะส่งเสริมไปในทิศทางที่ดี ตัวนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนสู่นิสัยของการสร้างความสำเร็จอย่างมากๆ คุณเห็นอะไร คุณได้ทำอะไร คุณรู้สึกมันตื่นเต้นตลอดเวลากับการตื่นตา ได้เห็นความสำเร็จอยู่ข้างหน้า ได้เห็นการพัฒนาการของตัวเอง เมื่อเวลาที่คุณพูดเจรจาต่อรองพูดคุย ไม่ว่าจะเป็นทีมงาน หรือแม้กระทั่งหัวหน้าของคุณ คุณมีอารมณ์ที่ดี พลังงานที่ดี ส่งไปทางสายตา ส่งไปทางบริบทที่คุณส่งออกไป นั่นมันหมายถึงดีลนั้นที่คุณได้คุยกับทีมงานที่คุณได้คุยกับหัวหน้า มันย่อมประสบความสำเร็จไม่มากก็น้อยเลยทีเดียว รักษาอารมณ์ที่ดีพลังงานที่สูงของคุณไว้นะ ฝึกมันให้ดี ข้อที่สอง ในการที่คุณจะต้องฝึกนิสัย นั่นก็คือเลิกอ้างสักทีหนึ่ง ไม่กล่าวโทษใคร ไม่ตัดสินใคร แม้แต่ตัวของคุณเอง แวบแรกที่คุณเดิน ที่คุณเดินไปที่ทางไหน หรือแวบแรกที่คุณเห็นใครเดินเข้ามา อย่าเพิ่งด่วนตัดสิน คนนี้แต่งตัวแบบนี้ท่าทางจะไม่มี หรือท่าทางจะไม่ใช่เจ้าหน้าที่หรือผู้จัดการ แต่ไม่ว่าคุณจะเห็นอะไรก็แล้วแต่ วันนี้อย่ามัวไปตัดสินคนไปล่วงหน้า หรือที่สุดเลยนั่นคือนิสัยเลิกที่จะกล่าวโทษคนอื่น เลิกที่จะกล่าวโทษใคร แม้แต่ตัวเราเช่นกัน ไม่มีข้ออ้างในการลงมือทำทุกงานงาน ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กหรือว่างานใหญ่ วันนี้คุณจงใจที่จะทำงานนั้นให้สำเร็จ เลิกอ้าง เลิกจน สร้างนิสัยของคุณ เลิกอ้างและไม่กล่าวโทษใคร ข้อที่สาม หากคุณอยากประสบความสำเร็จและเป็นนิสัยของคนสำเร็จ การพัฒนาการเรียนรู้ การไม่หยุดเรียน การศึกษาเพิ่มเติม การดูข่าวสาร การที่เราโฟกัสในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ ดูคนที่เขาสำเร็จ เขาทำยังไงจึงจะสำเร็จ เอาบทเรียนที่ได้จากการเรียนรู้ของคนสำเร็จนั้น มาลองลงมือทำและปฏิบัติธรรม อย่าหยุดเรียนรู้ อย่าฝึกที่อย่าหยุดเรียนรู้หากคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ จงฝึกนิสัยการเรียนรู้ของคุณตั้งแต่วันนี้ ข้อที่สี่ มองภาพใหญ่และมีวิสัยทัศน์อยู่เสมอ แน่นอน คนที่เขาประสบความสำเร็จ คนที่เขามั่งมี คนที่เขา ก้าวไปข้างหน้า เขาจะมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าไปข้างหน้า และมองเห็นอยู่เสมอว่าโลกกำลังปรับเปลี่ยนไปในทิศทางใด วิสัยทัศน์การมองทุกอย่างที่ก้าวไกล การมองเห็นสถานการณ์ข้างหน้า รู้ว่าการที่จะเดินไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ หรือการที่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนั้น มันต้องเจอบทท้าทายที่เราต้องก้าวไปให้ได้ เมื่อคุณมองภาพใหญ่ เมื่อคุณมองว่าบทท้าทายนั้น หรือสิ่งที่คุณจะไปคว้ามานั้น มันจะมีสิ่งที่คุณต้องทำอีกเยอะมากมาย คุณก็จงมีวิสัยทัศน์ ฝึกความมีวิสัยทัศน์ ฝึกนิสัยของคนที่มีวิสัยทัศน์ มองภาพใหญ่ในภาพรวม แล้วใจของคุณจะมีความสุข แล้วเจอบทท้าทาย คุณจะก้าวข้าม โดยไร้เงื่อนไขเลยทีเดียว ข้อที่ห้า ทั้งสี่ข้อที่กล่าวมานี้ หากคุณฝึกนิสัยอยู่เป็นประจำ แต่หากขาดการลงมือทำก็ซึ่งไร้จะไม่มีประสบความสำเร็จเลย นิสัยของคนสำเร็จนั่นคือเขาลงมือทำทันที ณ ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้ เมื่อไหร่ก็ตามเขาจะไม่สะสมงานจนกลายเป็นดินพอกหางหมู หรือจนกลายสะสมเป็นงานใหญ่ที่มันแก้ยากขึ้นทุกทีทุกทีทุกที แกะทีละปมเมื่อคุณเจอปัญหา ตัวของบอสออนเองก็เคยเป็นคนหนึ่งที่ชอบอ้างไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน รอก่อน สุดท้ายปัญหามันใหญ่ มันก็แก้ยาก เผลอๆบางปัญหา ลูกค้าที่เขารอคำตอบจากเรา เขาได้คำตอบจากที่อื่น ซึ่งมันน่าเสียดายกับการที่เราน่าจะโชว์พลังของความสามารถของการ active ของการมีพลังงานที่จะช่วยเขา แต่กลับกลายเป็นว่าเขาหาคำตอบจนได้ สุดท้ายเขาก็ไม่อยากจะมาปรึกษาเราอีกเลย วันนี้แม้ว่าคุณเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ หรือแม้กระทั่งการที่คุณจะฝึกนิสัยห้าข้อนี้ คุณควรจะเริ่มทำมันทันที เริ่มพลังงานที่สูง มีอารมณ์ที่ดี ไม่กล่าวไม่โทษใคร ไม่มีข้ออ้างในการลงมือทำ พัฒนาตัวเองของคุณเรียนรู้อยู่เสมอ มองภาพใหญ่อย่างคนมีวิสัยทัศน์ และสุดท้าย อย่าเอาทั้ง อย่าลืมเอาทั้งหมดนี้ไปลงมือทำนะคะ ขอบคุณทุกการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับ Boss on Money Coach ติดตาม Podcast หน้า สำหรับ Podcast นี้ Boss on Money Coach สวัสดีค่ะ